Is my own life Channel สวัสดีครับ ผมที่จุกคนเมืองอุตรดิตถ์ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ไป ดู เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ มูลนิธิ พุทธภาวนาธรรมสถาน ชื่ออะไรเนี่ยชื่อ ฉือเต็ก เซี่ยงตึง ฉือเต็กเซี่ยงตึงอุตรดิตถ์ นะครับที่บ้านชายเขานะครับ ตำบลน้ำริดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ไป เก็บภาพนะครับ ไป เก็บภาพมาลงคลิปกันนะครับกะว่า จะไปเจอ ประหยัดนะครับ นะครับกะว่าเก็บภาพเสร็จแล้วจะ ว่า ติดต่อประหยัดว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เลยยังไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะไปเจอกันตรงไหนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าประหยัดจะมาที่นี่นะครับไม่แน่ใจนะครับ พี วาย เซเว่น นั่นแหละนะฮะ ก็พอดียังไม่ทัน ถ่ายทำอะไรหรอกก็ไลฟ์ไปประมาณได้สัก ห้าหก นาทีนะครับ เจ้านายโทรตามโอ้โห เซ็งเลยนะครับเจ้านายโทรตามปุ๊บก็เอ้า ตัดสินใจเก็บภาพซะก่อนเดี๋ยวค่อยกลับ นะครับก็เลยปิดการไลฟ์สดไปนะครับ แล้วก็เก็บภาพมาฝากกันนะครับ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะครับว่า เจ้าแม่กวนอิมที่เขามาติดตั้งไว้บนยอด วิหาร ที่มีหลัก ที่มีความสูงตรงนี้นะจริงๆแล้วความสูงของ องค์เจ้าแม่กวนอิมเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับก็ มาไปกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ลัดตัดตอนนะครับมาตรงนี้กันเลยทีเดียวนะฮะว่า จะพาไป ชมวิหารเจ้าแม่กวนอิมนะครับบางส่วนนะครับนำมาให้ชมกันบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันณตอนนี้เลยเนาะนะครับ ก็เป็นสถานที่นะครับของ อ่าเหล่าพี่น้อง อะไรนะ ชาวไทยเชื้อสายจีนเนาะนะครับ เขาก็ได้ซื้อที่ซื้อที่นะครับมันจะเพี้ยนไปไหนเนี่ย นะครับซื้อที่ กี่ไร่ก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับประหยัดเคยคุยให้ฟังเรื่องยังไงนี่แหละนะครับก็เป็น สถานที่นะครับที่ <coughs> ในเขต อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นี่แหละนะครับ เป็นตำบลน้ำริดนะครับบ้านชายเขานะครับ ก็เก็บภาพมาฝากกันนะฮะ ฝีมือการถ่ายทำก็มีขนาดนี้แล้วครับนะฮะมือถือนะครับ ซูมสักนิดนึงเอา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 ตรงไหมน่ะ <laughs> เอายึกยึกยักยักอ่าอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมากมายนะครับ ถ่ายก็ถ่ายเลยนะครับเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ จับมุมไหนก็ได้มุมนั่นแหละนะครับโยกเยกกันไปบ้างนะฮะเอาไม่รู้จะปรับอะไรนักหนานะครับ ตอนปรับอยู่เนี่ยผมก็ ลืมนะครับว่า ได้ถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะครับไม่ปรับตอนก่อนจะถ่ายนะครับ <laughs> ภาพมันก็เลยออกมา ยึกยึกยักยักนะฮะน่ารักไหมเอ่ยนะครับ ก็เก็บมาบางส่วนนะครับในสถานที่ ในวิหารจริงๆผมไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้เข้าไปดูนะครับ นะครับเพียงแค่ว่า ได้ข่าวจากประหยัดนะครับว่าองค์แม่เจ้าแม่กวนอิมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วผมก็เลย อ่ะมีเวลาว่างก็ ไปชมสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เป็น รูปปั้นสีทองนะครับ นะข้อมูลอะไรนี่เดี๋ยวค่อยหากันทีหลังเนาะ <laughs> ทำจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับก็เป็นสถานที่ กว้างขวางนะครับเป็นโรงเจนะครับเขาก็มีกิจกรรม ทางด้านศาสนากัน อยู่นะครับเพียงแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปติดตามนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับ หลายๆครั้งนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลกันเนาะนะครับ บางทีก็ไม่ได้ข่าวบางทีก็ได้ข่าวอ้าวเขาจัดงานไปแล้ว <laughs> นะครับก็ระหว่างถ่ายภาพก็ ฝนก็ตกลงมานะครับอ้าวแม่ สาบานกับใครไปบ้างไว้เนี่ยก็เลยหลบมุมไว้ก่อน <laughs> อยู่ตาม ซอกหลังคาไว้ก่อนนะฮะ นะครับก็เก็บภาพมาฝากกันเป็น บางส่วนนะครับ เป็นการ ลงทุนที่มหาศาลเลยทีเดียวนะครับของ พี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ มีที่จอดรถด้านล่างนะครับด้านบนก็เป็นวิหาร มีหลายๆรูปแบบนะครับ นี่ก็ด้านหน้าที่เราเดินเข้าไปนะครับด้านหลังนู้นนะไม่ได้เข้าไปนะครับ ประหยัดน่าจะทำงานกันอยู่ด้านหลังนั่นแหละนะครับนี่นะครับ มือพระโพธิสัตว์ อ่านู่นนะครับตั้งอยู่ชั้น ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าชั้นล่างหนึ่งชั้น ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่น่าจะตั้งอยู่ชั้นห้านะครับ นะองค์เจ้าแม่กวนอิมน่าจะตั้งอยู่ชั้นห้านะครับ เพราะเป็นลักษณะ ด้านล่างเนี่ยมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันเป็นที่พื้นที่ดอยนะครับดอยเล็กๆเนาะนะครับพื้นที่ไม่เสมอกันนะครับ แต่เขาก็ สร้าง ให้มันมีรูปแบบนะครับมีชั้นล่างชั้นล่างจอดรถได้นะครับ นะครับก็เอามาชมกันบางมุมนะอ่ะ นำมาชมกันบางมุมนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปในวิหารนะฮะ นี่นะครับด้านหน้า น่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นห้าชั้นนั่นแหละชั้นที่ห้า น่าจะอยู่ยอดตึกชั้นที่ห้า ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ เอา นำมาฝากกันแต่ละมุมมองนะครับ สำหรับใครมีโดรนนะครับ ถ้ามาถ่ายทำก็คงจะสวยงามนะครับเพราะว่าเห็นทั้งหมด ของอาคารเนาะ นะครับฟ้าครึ้ม ฝนก็ตกนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับของ พี่น้องชาวจีนนะครับเขา เป็นมูลนิธินะครับมีเงินมหาศาลนะครับ ที่จะสรรสร้างผลงานออกมานะครับเพื่อที่จะ <coughs> ให้ผู้คน เข้าไปเที่ยวชมนะครับเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ วิหารเจ้าแม่กวนอิม <coughs> มือถือมันซูมไม่เหมือนกับกล้องอะเนาะ กล้องหมุนก็ซูมเลยเงี้ย หรือว่า กดมันก็ซูมมาเลยใช่ไหม แต่มือถือเนี่ยโอ้โห ซูมก็ต้องเลื่อนอะไรเงี้ย นี่นะครับ ด้านบนสุดนะครับที่ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่เขาได้ติดตั้งไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เก็บภาพได้ประมาณนี้แหละนะครับ ขาตั้งกล้อง กล้องมือถือนะครับ ดูบริเวณ รอบๆไกลออกไปนู้นก็เป็นยอดดอย ยอดเขานะครับ ก้อนเมฆขาวโพลนเลยทีเดียวนะครับ เป็นมุมมอง อ่ะนี่ก็เป็นภาพถ่ายที่ถ่าย แล้วก็เอามาผสมไว้ในคลิปนะครับ ครับก็นำมาฝากกันนะฮะ วิหารเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มูลนิธิ ภาวนาธรรมสถาน ฉือเต็กเซี่ยงตึง อุตรดิตถ์นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะแวะ ชมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ดูภาพกันเพลินๆเลยทีเดียวนะครับ จนกว่าจะจบคลิปนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับที่นำมาฝากกันนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ที่ไหนนะนะครับลืมอีกแล้วนะครับ ที่มูลนิธิพุทธภาวนาธรรมสถาน ฉือเต็กเซี่ยงตึ้งอุตรดิตถ์นะครับ นะก็นำมาฝากกันนะครับเป็นอย่างไรถูกใจกันไหมเอ่ยนะฮะ